กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภา วีรยุทธ สร้อยทอง สมาชิกวุฒิสภา ผมขอแสดงความคิดเห็นต่อร่างพระราชบัญญัติการอุดมศึกษา ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญในการยกระดับการศึกษาและขีดความสามารถของประเทศไทย ในยุคที่เศรษฐกิจโลกต้องการนวัตกรรมและการเรียนรู้ที่ทันสมัย การศึกษาไม่ใช่แค่การสร้างบัณฑิต แต่เป็นการสร้างประเทศ และกฎหมายฉบับนี้สะท้อนถึงเจตนารมณ์ในการเตรียมความพร้อมให้ประเทศไทยก้าวไปข้างหน้า โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง แต่ในขณะเดียวกัน ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ยังมีความไม่สมบูรณ์ในสมดุลความโปร่งใสของคณะกรรมาธิการบริหารกองทุน ซึ่งเป็นผู้ที่ต้องจัดสรรงบประมาณจำนวนมหาศาลในระดับพันถึงหมื่นล้าน โดยผมขออภิปรายสนับสนุนร่างพระราชบัญญัตินี้ในขั้นแรก และจะขออภิปรายถึงข้อสังเกตในภายหลัง ท่านประธานครับ ปัจจุบันประเทศไทยถูกจัดลำดับการแข่งขันทางเศรษฐกิจ โดยจากการรายงานปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ของ ไอ เอ็ม ดี ประเทศไทยอยู่อันดับที่ ยี่สิบห้า ของโลก และเป็นอันดับสองในภูมิภาคอาเซียน รองจากสิงคโปร์ การจัดลำดับดังกล่าวสะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพการแข่งขันทางเศรษฐกิจของประเทศไทย และการดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศ การออกกฎหมายเพื่อส่งเสริมการศึกษาและการพัฒนานวัตกรรม เช่นร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ช่วยให้ประเทศสามารถสร้างบุคลากรที่ตรงกับความต้องการของตลาด ไม่ว่าจะเป็นด้านเกษตรอัจฉริยะ พลังงานสะอาด หรือเทคโนโลยีดิจิทัล การเรียนรู้ต่อชีวิตเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ร่างกฎหมายนี้ให้ความสำคัญ การเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วของตลาดแรงงาน ทำให้แรงงานวัยกลางคนและสูงอายุจำนวนมาก รู้สึกไม่ทันกับความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี การเปิดโอกาสให้พวกเขาได้เรียนรู้และพัฒนาทักษะใหม่ จะช่วยเสริมสร้างความมั่นคงทางอาชีพ และลดความเสี่ยงต่อการถูกเลิกจ้าง ร่างกฎหมายนี้ตอบโจทย์ความต้องการของแรงงานทุกช่วงวัย ผ่านการสนับสนุนหลักสูตรฝึกอารมณ์และการพัฒนาทักษะที่เข้าถึงได้อย่างทั่วถึง นอกจากนี้การลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาเป็นอีกหนึ่งหัวใจสำคัญของร่างพรบฉบับนี้ โดยเปิดโอกาสให้ประชาชนทุกกลุ่มเข้าถึงการศึกษาและฝึกอบรม ไม่ว่าพวกเขาจะอยู่ในเขตเมืองหรือชนบท กองทุนพัฒนาการอุดมศึกษาที่จัดตั้งขึ้นจะช่วยสนับสนุนการศึกษาในการพัฒนาหลักสูตร ที่ตอบสนองต่อความต้องการตามแผนพัฒนาประเทศ รวมถึงการขยายเข้าถึงให้กับประชาชนทุกกลุ่ม ที่คาดหวังว่าจะมีการเรียนการสอนทางออนไลน์ ซึ่งจะช่วยลดช่องว่างระหว่างกลุ่มประชากรและเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับสังคมในระยะยาว อย่างไรก็ตามครับ ผมก็ยังมีข้อสังเกตสำคัญเกี่ยวกับการตัดคำว่าปราศจากการแทรกแซงทางการเมืองในมาตรา ห้าสิบทับห้า ออกจากร่างแรกของคณะรัฐมนตรีที่มีการนำเสนอในวาระที่หนึ่งของสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งเกี่ยวกับการจัดสรรกองทุน โดยการจัดการและการบริหารกองทุนตามพระราชบัญญัตินี้ได้ระบุไว้ในมาตรา ห้าสิบทับหก ให้มีคณะกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาอุดมศึกษาคณะหนึ่ง ซึ่งประกอบไปด้วย ประธานคณะกรรมการมาจากการแต่งตั้งของคณะรัฐมนตรี ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวนไม่เกินเจ็ดคนมาจากการแต่งตั้งของคณะรัฐมนตรี รองประธานกรรมการปลัดกระทรวงอุดมศึกษา ผู้แทนคณะกรรมการอุดมศึกษา ผู้แทนคณะกรรมการมาตรฐานการอุดมศึกษา ผู้แทนกรมบัญชีกลาง ผู้แทนสำนักงานงบประมาณ ผู้แทนสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเป็นกรรมการ ผู้แทนสถาบันอุดมศึกษาของรัฐที่ไม่สังกัดของกระทรวง และผู้แทนสถาบันอุดมศึกษาเอกชน ซึ่งเลือกกันเองให้เหลือประเภทละหนึ่งคน จากองค์ประกอบนี้แสดงให้เห็นว่าจะมีคณะกรรมการรวมถึงประธานกรรมการจำนวนแปดคน มาจากการแต่งตั้งจากฝ่ายการเมือง และตัวแทนอีกแปดคนที่เป็นจำนวนเท่ากันที่มาจากฝ่ายประจำและคณะกรรมการต่างๆในสังกัดกระทรวงอุดมศึกษา และผู้แทนจากสถาบันอุดมศึกษา ซึ่งผมเห็นว่ารัฐมนตรีกระทรวงอุดมศึกษาซึ่งเป็นผู้ที่กำกับดูแลกระทรวงอุดมศึกษาย่อมมีอำนาจบังคับบัญชาแต่งตั้งและกำกับการทำงานของปลัดกระทรวงอุดมศึกษา และรวมถึงผู้แทนอื่นๆที่มีสัดส่วนมาจากคณะกรรมการต่างๆที่องค์ประกอบนั้นถูกแต่งตั้งมาจากฝ่ายการเมืองซึ่งผมเห็นว่ามีความเป็นไปได้ครับ ที่อาจมีการแทรกแซงจากการเมืองเกิดขึ้น เมื่อคำนึงถึงอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการบริหารกองทุน ที่ที่มีอำนาจจัดสรรกองทุนให้เป็นเงินอุดหนุนแก่สถาบันอุดมศึกษาทั้งในสังกัดและไม่สังกัดกระทรวง รวมถึงสถาบันอุดมศึกษาเอกชน ซึ่งเป็นทั้งงบลงทุนงบดำเนินการงบบุคลากรทั้งในด้านการพัฒนาระบบพัฒนาทรัพยากรบุคคล จึงคาดหมายได้ครับว่างบประมาณของกองทุนเพื่อพัฒนาอุดมศึกษานี้จะมีมูลค่าระดับพันล้านไปจนถึงหมื่นล้านและด้วยงบประมาณในการพิจารณาจัดสรรเงินอุดหนุนต่างๆของกองทุนนี้ ทำให้กังวลอย่างยิ่งครับว่าคณะกรรมการชุดนี้จะขาดความอิสระและอาจเปิดช่องให้เกิดการทุจริตหรือเอื้อประโยชน์ต่อกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ผมจึงไม่แปลกใจครับที่ร่างของคณะรัฐมนตรีในร่างแรกจะมีคำว่าปราศจากการแทรกแซงทางการเมืองซึ่งแม้ว่าในชั้นกรรมาธิการสภาผู้แทนราษฎรจะมีการตัดคำดังกล่าวออกจากร่างกฎหมาย เพื่อลดอคติทางการเมืองแต่ความกังวลในเรื่องต่างๆที่ผมได้กล่าวไปแล้ว ยังคงมีอยู่ตราบที่ยังไม่มีมาตรการป้องกันที่เหมาะสม ดังนั้น จึงมีความจำเป็นครับที่จะต้องเพิ่มมาตรการป้องกันและเสริมสร้างความโปร่งใสในการบริหารกองทุน เพื่อให้ประชาชนและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียมั่นใจว่าการใช้งบประมาณจะเป็นไปอย่างยุติธรรมและมีประสิทธิภาพ ท่านประธานครับ มาตรการที่ผมเสนอเรียบง่ายและเป็นกลไกที่มีปกติอยู่แล้วในการตรวจสอบถ่วงดุล หนึ่ง ให้คณะกรรมการบริหารกองทุนเพื่อการพัฒนาอุดมศึกษายื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตทุจริตแห่งชาติ เพื่อป้องกันผลประโยชน์ทับซ้อนและความโปร่งใสในการบริหารงบประมาณ สอง ให้คณะกรรมการตรวจสอบที่ตามกลไกจะมีการรายงานผลดำเนินงานต่อคณะกรรมการบริหารกองทุนเพียงอย่างเดียว ให้รายงานต่อคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องกับการอุดมศึกษาทั้งในสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภา อย่างน้อยปีละสองครั้ง เพื่อให้เป็นอีก ช่องทางหนึ่งในการตรวจสอบถ่วงดุลและติดตามผลอย่างเข้มงวดจากฝ่ายนิติบัญญัติ สุดท้ายนี้ครับ ร่างพระราชบัญญัติการอุดมศึกษานี้จะไม่เพียงแต่ส่งเสริมการเรียนรู้และลดความเหลื่อมล้ำแต่เป็นรากฐานสำคัญ ในการสร้างบุคลากรที่มีคุณภาพ และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ ในเวทีโลก การเสริมสร้างความโปร่งใสและการป้องกันการทุจริตตามข้อเสนอข้างต้นจะช่วยให้ร่างกฎหมายนี้มีความน่าเชื่อถือและได้รับความไว้วางใจจากประชาชน ผมมั่นใจว่าการออกแบบกฎหมายที่ครอบคลุมและมีมาตรการป้องกันที่รัดกุม ร่างพระราชบัญญัติการอุดมศึกษาฉบับนี้จะเป็นเครื่องมือสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศให้สู่อนาคตที่ยั่งยืนขอบคุณครับ